ก่อน อ๋อดีใจกับเขาดีใจกับน้องเนาะใครได้ก็ดีใจนะคะเพราะทุกคนมาเพราะว่ารักเอิร์ทมิกซ์เหมือนกันทั้งคู่เลยนะคะ โอเค โอ้โห ไม่กล้าอ่านเลยอ่ะ ให้พี่อ๊อฟอ่านดีกว่า รางวัลแรกนะคะสำหรับ Samsung Galaxy Note 10 จาก dtac นะคะได้แก่หมายเลข
ลงท้ายด้วย7ครับ เอาใครมี7ยกมือใครมีเลข7เกี่ยวข้องยกมือหน่อย7นะ มีเลข1อยู่ข้างหน้า7ด้วย17ครับ ไหน17อยู่ตรงไหนบ้าง วันนี้ใครใส่เสื้อสีมงคลมาบ้าง แถว J17 ครับ ไม่อยู่เหรอ ตกใจรีบแบบพอบอกไม่อยู่ปุ๊บยืนทันทีเลยอ่ะ อยู่บ้าง J17 ยืนทันทีพอบอกไม่อยู่
ออกมาเลยจ้า
อีกรางวัลที่จับมาแล้วเมื่อสักครู่นี้นะครับจากมิก ตัวเลขเป็นเลขตัวเดียวครับตัวเลข อะไร O2 ครับ O2 ยินดีด้วยโอ้โชคดี
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวพี่อ๊อฟจะเพิ่งไปค่ะก็กิจกรรมดำเนินมาถึงช่วงท้ายที่สุดแล้วนะคะวันนี้ ทุกคนเตรียม bye bye ท้ายที่สุดแล้วนะคะ วันนี้จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่ พี่ออฟนะคะ เอิร์ธกับมิกก็คือมาหาเราถึงที่นี่นะคะ น้องก็พยายามมาให้ได้ เพราะว่าน้องติดงานด้วยเนาะอย่างที่ทุกคนทราบนะคะ ก็ตอนนี้ทุกคนคงประทับใจกับนิทานพันดาวไปแล้ว เรากลับไปดูย้อนหลังได้ใน LINE TV ช่วยเพิ่มยอดวิวได้นะคะ ก็ความประทับใจคงเกิดขึ้นในวันนี้ไปแล้วยังไง ตอนนี้เป็นช่วงสุดท้ายแล้วอาจจะขออนุญาตพี่ออฟเอิร์ธกับมิกช่วยกล่าวอะไรสั้นๆอีกนิดนึงนะคะ ปิดท้ายให้ทุกคนถึงความประทับใจในวันนี้หน่อยนะคะ
ครับ มาถึงจุดนี้ก็รู้สึก ดีใจ ที่ เราพากันมาถึงวันนี้ วันนี้เป็น EP สุดท้ายผมถึงแม้ว่า ซีรีส์เรื่องนี้มันจะจบไปแล้ว แต่ผมก็อยากให้ทุกคนจำมันไว้เหมือนที่ผมจำเอาไว้ในความทรงจำของผม ขอบคุณครับ เดินทางกลับบ้านกันดีๆนะครับ ก็ถึงแม้ว่าซีรีส์เรื่องนี้จะจบไปแล้ว แต่ว่าเรื่องต่อไปก็ฟ้าบนฟ้ามีก็เล่นนะครับ
พวกเราก็ขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ จริงๆแล้วเราอยากพูดเยอะกว่านี้นะฮะแต่ด้วยเวลาด้วยแล้วก็ด้วยอะไรหลายๆอย่าง อะไรนะฮะ เราอยากจะพูดขอบคุณจริงๆ จากใจจริง ๆ ที่ทุกคนคอยติดตามซีรีส์นิทานพันดาวตั้งแต่ pilot ปล่อยออกมาตั้งแต่ 2 ปีที่แล้ว จนถึงวันนี้วันสุดท้ายที่ on air เป็น EP สุดท้ายก็ขอขอบคุณจริง ๆ ครับ แล้วก็พวกเรา รักทุกคนครับ
ก็ ซีรีส์มันเกิดขึ้นได้ก็เมื่อกี้ที่บอกนะครับ ขอบคุณทีมงานทุกคนที่เราไม่ได้พูดถึง นักแสดงทีมนักแสดงทุกคนและที่สำคัญก็คือคนดูทุกๆคนนะครับ เคยบอกเอิร์ธกับมิกไปแล้วเนาะว่าบทแบบนี้มันเป็นบทที่ครั้งหนึ่งในชีวิต ที่ มันไม่ได้มาบ่อยๆและพี่เชื่อว่าวันนี้ หัวหน้าภูและครูเทียนก็จะอยู่ในใจของทุกคนตลอดไป ครับขอบคุณครับ
ก็ขอบคุณนะคะพี่ออฟนะคะสำหรับซีรีส์ดีๆพี่ออฟก็มีนะคะ อีกเรื่องหนึ่งนะคะรอดูอยู่นะคะพี่
แค่เพื่อนครับเพื่อนนะครับถ้าใครชอบก็ ฝาก ซีรีส์เรื่องต่อไปนะครับของพี่เอิร์ธก็มีเดี๋ยวมี มาม่าโกโก้นะครับ ใครที่คาดหวังงานของน้องสองคนอธิษฐานเอานะจ๊ะ
อธิษฐานที่ผาปันดาวได้เลยนะคะ มาม่าโกโก้ก็รอดูอยู่เหมือนกันนะคะ ตั้งใจรอดูเลยค่ะเรื่องนี้ นะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่เอิร์ธนะคะ พี่มิกแล้วก็พี่ออฟด้วยขอเสียงปรบมือให้ทั้งสามท่านหน่อยนะคะ ก็วันนี้เดี๋ยวเราทุกคนบ๊ายบายส่งทั้งสามท่านนะคะ จะต้องกลับแล้ว แต่ทุกคนรบกวนนั่งอยู่ประจำที่ก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยออกจากโรงพร้อมๆกันนะคะ ก็โอกาสหน้านะคะ คงได้มีโอกาสมาเจอกันใหม่ยังไงอย่าลืมนะคะ หัวหน้าภูแล้วก็ครูสีเทียนนะคะ โอเคค่ะบ๊ายบายขอบคุณนะคะ โอเคค่ะถ่ายเซลฟี่หน่อยไหมคะพี่ออฟ
อ่ะทุกคนโผล่หน้าค่ะทุกคนค่ะ story โอเคโบกไม้โบกมือได้ โบกไม้โบกมือได้
น่ารักมากๆนะคะ วันนี้ก็ประทับใจมากๆเลยโอเคขอบคุณทุกคนนะคะปรบมือนะคะ อ๋อขอถ่ายรูปอีกรูปหนึ่งค่ะอย่าเพิ่งไปตากล้องเราเยอะ
เชิญตรงนี้เลย
หันพี่หันหลังให้กับทุกคนคะถ่ายรูปกับนักแสดงแล้วก็ผู้กำกับของเราหน่อยนะคะ
ชูไม้ชูมือได้เล
ยิ้ม ใส่แมสให้หน่อยนะคะส่งแมสให้หน่อยค่ะ
ยแล้วก็ยิ้มได้
แล้วก็ยิ้มภายในแมสเลยค่ะ ยิ้มภายใต้แมสเลย เห็นทุกคนค่ะกล้องเราเป็นเลนส์วายค่ะ เห็นทั่วทั้งเห็นถึงโรงข้างนอกก็ยังเห็นนะคะ
โอเคค่ะทุกคนหนึ่งสองสาม
ยิ้มหน่อยค่ะ ยิ้มภายในแมสค่ะ ยิ้มแบบโควิดของเรายิ้มได้เลยค่ะ
อีกรูปนึงนะหนึ่งสองสามจ้าแชะแชะแชะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ดีมากงดงามที่สุด ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณพี่ออฟนะคะ พี่เอิร์ธพี่มิกนะคะ รวมถึงพี่จูเนียร์แล้วก็ทีมงานจากนิทานพันดาวทุกคนมากๆนะคะ ซีรีส์ดีๆสุดปังปุริเย่นะคะ ขอบคุณมากนะคะ ก็คือเขาไป